สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการสาธิตวิธีการชำระเงินค่าสินค้าของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสมัคร ชุดซื้อซ้ำนะครับ ด้วยวิธีการยิงสแกน QR Code นะครับ หลังจากที่เราเลือกสินค้าแล้วนะครับ ใส่ตะกร้าทำการกรอกที่อยู่รับสินค้า หลังจากนั้นก็กดคำสั่งซื้อแล้วก็จะมาเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้ทำการเลือกเลยว่าเราจะชำระด้วยวิธีอะไร แต่คลิปนี้จะเป็นวิธีการชำระด้วย QR Code นั่นเองครับ ก็ให้เลือกคำว่าเครดิตทับ QR Code นะครับ กดเลือกตามกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกเสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์มาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้กดเลือกคำว่าพร้อมเพย์ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลื่อนไปข้างบนต่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เรายังไม่ได้ใส่อีเมลเนี่ย ระบบก็จะเด้งไปให้เราใส่อีเมลให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยข้างบนจะมีชื่อสกุลนะครับ ให้เรากดใส่ชื่อสกุลก่อน กรณีที่เราใส่เป็นภาษาไทยหรือว่าพิมพ์อะไรก็ตาม แล้วมันมีตัวภาษาอังกฤษแดงๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ นั่นแปลว่าไม่ผ่าน ให้เรากดลบไปก่อนเนาะ นะครับผมจะกดลบไปก่อนนะ ก็ต้องใส่ชื่ออะไรก็ตามที่อาจจะไม่ต้องให้มีนะครับ ผมลองใส่เป็น ลองพิมพ์ตรงนี้ดูไหมครับ เห็นไหม ถ้าเราผมใส่เป็นสุมิตรภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ผ่านนะครับ หลังจากนั้นเมื่อออกมาแบบนี้ปุ๊บ ให้กด submit ครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยเห็นไหมครับ มันจะมี order number ด้วยนะครับ ราคา 1,390 บาทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนมาปุ๊บเราจะเจอ QR code นั่นเองครับ และซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเวลาถอยหลังให้เรา 15 นาที เราจะต้องทำการจ่ายไม่เกินเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายแบบนี้สามารถจ่ายได้ทุกเวลา ไม่เหมือนกับการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ เพราะการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ย เราจะต้องทำการโอนแล้วก็ต้องส่งสลิปให้กับเจ้าหน้าที่ทำการอนุมัติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะทำงานระยะเวลาหนึ่งก็หมายความว่าอาจจะเลิกงาน1ทุ่มตรงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็โอนได้ตลอดแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจท่านนะครับ ซึ่งวิธีการยิงสแกน QR code แบบนี้ก็จะตัดจ่ายวินาทีต่อวินาทีเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องยืนยันสลิปเลย วิธีการนะครับ กรณีที่เราอาจจะเลือกชำระหรือว่าคีย์ในโทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพร้อมกัน ก็คือหมายแอปธนาคารก็อยู่ในมือถือเครื่องนี้ วิธีการก็คือต้องแคปหน้าจอแบบนี้ครับ นี่ พอแคปเสร็จปั๊บให้เรากลับไปที่หน้า ธนาคารของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคำว่าสแกน QR code นะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้เสร็จปั๊บเลือกตรงรูปภาพนะครับ เลือกตรงสแกน QR code ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็กดลายนิ้วมือหรือว่ารหัสผ่านอะไรของท่าน สังเกตนะครับ บริษัทเนี่ยมันจะไม่ใช่ชื่อว่าบริษัท Indeem Group แต่จะเป็นบริษัทในเป็นเรียกว่าบริษัท partner ก็แล้วกันนะครับ ชื่อว่าบริษัท Pay Solution จำกัดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ระบุราคาชัดเจนเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่ราคานะครับ ซึ่งเขาก็จะใส่อัตโนมัติให้กับเรา 1,390 บาท หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบครับ ก็เมื่อไม่มีอะไรก็กดยืนยันได้เลยครับ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการชำระเรียบร้อย ถ้าเกิดเรากลับมาที่หน้าระบบของเรานะครับ ก็จะมีการขอบคุณ หลังจากนั้นระบบจะพาเราไปที่หน้าประวัติสั่งซื้อนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ลำดับช่องที่1นะครับ ก็คือช่องที่1นะ ลำดับที่1เลยนะครับ เลื่อนลงขวาไปเรื่อยๆเลยนะครับ สังเกตนะ จะมี วันที่บอกเลย ก็จะมีเวลาบอกเลยคือวันที่2 กรกฎาคม 2022 เวลา 16:25 น.นะครับ และเพื่อให้เกิดการตรวจสอบที่แบบอยากจะรู้ว่าตกลงเราจ่ายชำระไปแล้วมันสมบูรณ์แบบไหม วิธีการตรวจสอบนะครับ สังเกตนะครับ จะมีรูปเครื่องปริ้นสีเขียวอยู่มุมขวาอยู่ขวาสุดเลยนะครับ ให้กดที่รูปเครื่องปริ้นตัวสีเขียวครับ หลังจากนั้นจะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดแบบนี้มาจะขึ้นเป็นใบเสร็จนะครับ หรือเรียกว่าใบเสร็จรับเงินนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ ก็จะมีรหัสสมาชิกที่เราซื้อเมื่อกี้ก็คือ 660055416 นะครับ ก็จะเป็นชื่อหจก.ส.มิ่งกมลใช่ไหมครับ มีที่อยู่รับสินค้าเรียบร้อยนะครับ ระบุวันที่ก็คือวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2022 นะครับ แล้วก็ จำนวนสินค้าที่ซื้อไป อันนี้ก็สามารถที่จะเก็บเป็นหลักฐานได้เลย แต่ว่าก็อยู่ในระบบเรียบร้อย ก็ถือว่าตรงนี้มีการชำระเงินสมบูรณ์แบบ วิธีแบบนี้น่าจะง่ายนะครับสำหรับการที่เราอาจจะสมัครตอน 2 ทุ่มเป็นต้นไป หรือ 3 ทุ่ม หรือ 4 ทุ่ม หรือเที่ยงคืนได้หมดเลยนะครับ ก็คือสามารถชำระได้ตลอดเวลา และก็สามารถตัดวินาทีต่อวินาที ก็ง่ายๆแบบนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับ นี่คือ1วิธีในการชำระเงิน ที่ต้องบอกว่าบริษัท Indeem Group ก็รองรับในการยิงสแกน QR Code เช่นกันนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านถนัดช่องทางแบบไหนก็ใช้วิธีแบบนั้นได้ ซึ่งผมก็จะมีคลิปวิธีการชำระเงินหลากหลายนะครับ ก็ลองติดตามช่องกันดูนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ